สวัสดีครับ เออเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ ว่าแบบอย่างตอนกลางวันเนี้ยเราไม่รู้เราจะกินอะไรดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเขียนโปรเจกต์ง่ายๆ โดยให้ iPad ของเราเนี่ยมันช่วย random ให้เราว่าเราอ่ะกินอะไรดีกลางวันนี้เราจะได้ไม่ต้องคิดเยอะนะฮะ โดยที่เราอาจจะลองเขียนโค้ด Python กันใน iPad นะครับ ซึ่งตัวโปรแกรมที่ผมใช้อ่ะก็คือโปรแกรม carnet นะครับ ซึ่งโปรแกรมเนี่ยมันจะสามารถเขียนโค้ด Python ได้นะครับ หน้าตามันจะคล้ายๆกับ jupyternotebook นะครับอ่ะพอผมเปิดเข้ามานะครับ ของผมไปที่ iCloud นะครับ ไปที่ carnet แล้วผมก็สร้าง create document ขึ้นมานะครับ ซึ่งตัวที่ผมจะใช้ตอนนี้นะครับ มันจะต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับ list นิดนึงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแนะนำ list เบื้องต้นนะครับ list ก็คือเป็นโครงสร้างของภาษา Python แบบหนึ่งนะครับ ซึ่งหน้าที่ของมันก็ไว้ใช้เก็บข้อมูลนะครับ ซึ่งในข้อมูลอ่ะมันจะเก็บเป็นตัว string ก็คือคำพูดตัวอักษร หรือว่าเก็บเป็นตัวเลขก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง อย่างเช่น ผมต้องการจะเก็บข้อมูลว่ามีสัตว์ชนิดไหนบ้าง ซึ่งผมจะเก็บไว้ใน list นะครับ อย่างเช่นผมสร้าง animal ขึ้นมา ซึ่งหน้าตาของ list ครับ มันก็คือตัวเครื่องหมายปีกกาแบบนี้นะครับ แล้วตัวข้อมูลข้างในนะครับ จะถูกคั่นกันด้วยตัวคอมมานะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าตัวข้อมูลของเราเนี่ยเป็น string เราจะต้องใส่ quotation ด้วยนะครับ อย่างนี้ แต่ถ้าสมมุติว่า สมมุติว่าเป็นตัวเลขนะครับ เราก็ใส่อย่างนี้ได้เลย แต่ว่าในที่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่เป็น string ไว้ก่อน เพราะว่าผมเป็น list ของ animal นะครับยกตัวอย่างนะครับสมมุติผมสร้าง list ขึ้นมานะครับ เป็น list animal เดี๋ยวผมลอง print list ออกมานะครับ print animal ออกมาดูซิหน้าตาเป็นยังไง animal ของเราอะครับ ก็จะหน้าตาออกมาเป็น list แบบนี้นะครับ อันนี้คือเรียกว่า list เดี๋ยวเรามาลองทำโปรเจกต์ของเราดูนะครับ อย่างแรกที่เราต้องทำนะครับ ก็คือเราต้อง import library random มามาก่อน เพื่อที่เราจะให้เครื่องเนี่ยมันช่วย random ว่าเราจะกินอะไรดีนะครับ import random นะครับ พอหลังจากนั้นครับ เราลองมาตั้ง list แบบที่เราแบบที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้นะครับ ว่าแบบเราอยากมีเมนูไหนที่เราชอบบ้าง แต่ว่าเราตัดสินใจไม่ได้อย่างเงี้ยครับ เราก็ลองมาใส่เอาข้อมูลนั้นมาใส่ไว้ใน list อย่างเช่น ผมอยากกินผัดข้าวผัด ภาษาไทยก็พิมพ์ได้นะครับ อ่ะสมมติเดี๋ยวผมจะเอาข้าวผัด ราดหน้า สุกี้ อ่า ผัดซีอิ๊วนะครับ เอาเสียอีกสักอันหนึ่ง ผัดพริกแกงแล้วกันครับ อ่าผมสร้าง list ขึ้นมา ซึ่งเป็น list ของ food ซึ่งตรงเนี้ย อ่าทุกคนก็สามารถไปเปลี่ยนได้ตามที่ตัวเองชอบเลยนะครับ ต่อมาผมจะสร้างตัว random food ก็คือเหมือนกับให้ให้เครื่องอะครับ มัน random อาหารออกมานะครับ random food เท่ากับ random dot choice แล้วก็ตัวที่เราเอา list เข้าไปใส่นะครับ ก็คือ food ตัวนี้ อ่า ทีนี้เราจะมาให้เครื่องมันพิมพ์ออกมาว่าเรากินอะไรดี อ่ะผมอยากให้เครื่องมันพิมพ์ว่ากิน กิน random food ก็คืออันที่มัน random ออกมานะครับ อ่า ผมอยากให้มันพิมพ์ว่ากินกินอาหารอันนี้สิ ง่ายดี แล้วผมก็ลองรันนะครับ อ่า อย่างเนี้ยมันก็จะ random ออกมาให้เห็นว่ากินข้าวผัดละกันง่ายดี ซึ่งในตรงเนี้ยสามารถเอาไปใช้ได้หลาย ๆ รอบนะครับ ก็คือแบบเหมือนเที่ยงไหนคิดอะไรไม่ออกเราก็มาใช้ได้ เดี๋ยวผมไปตั้งชื่อก่อนละกัน อ่า สมมติว่าผมตั้งชื่อว่า eat ละกันเนาะ ผมเข้ามาเนี่ยนะครับ ผมก็ไปที่ kernel ตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็ไป restart แล้วก็ run all แล้วก็ restart แล้วก็ run all มันก็จะรันออกมาให้ผมใหม่ทุกครั้ง มันก็จะ random ไปเรื่อยๆครับอ่ะลองผมลอง restart แล้วก็ run all นะครับ อ่ะ มันก็จะ random ไป อย่างอันนี้ก็จะกลายเป็นกินผัดพริกแกงแล้วกันง่ายดี ครับผม